ขั้นตอนการเติมเงินเข้าระบบ SWIS Dashboard เมื่อเข้าสู่ระบบ SWIS Dashboard จะแสดงจำนวนเงินที่ใช้ไปวันนี้ และจำนวนเงินคงเหลือในบัญชี เลือกดูรายละเอียดค่ะ ระบบแสดงยอดเงินคงเหลือปัจจุบันในบัญชี ดำเนินการเติมเงินออนไลน์ เลือกเติมเงินออนไลน์ บริเวณด้านบนมุมขวานะคะ ตรวจขั้นตอนการเติมเงินเข้าบัญชี เลือกดำเนินการเติมเงิน เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติม และสามารถระบุจำนวนเงินขั้นต่ำ 50 บาทนะคะ ช่องทางการชำระมีให้เลือก 3 รูปแบบ QR Code เต็มจำนวน และบัตรเครดิต เลือกดำเนินการชำระเงินค่ะ ตรวจสอบการยืนยันจำนวนเงิน เลือก Pay Now ทำการสแกน QR Code ผ่าน Mobile Banking นำบัตรสมาร์ทการ์ดใช้ชำระสินค้าได้เลยค่ะ